สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลงด่านใหม่นะครับผม ก็คือด่านตัวของนี่นะฮะ Dessert Witch นะครับผม บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ เพราะตัวด่านเนี่ยมัน buff ตัวของ Category Flower of AWT แล้วทุกคนเห็นภาพไหม ทุกคนลองไปกดไปที่ตัวของ Category Flower of AWT ครับผม เนี่ยตัวเนี้ย นี่ผม ดูตัวละครในตัวของ Category นี้ฮะ ใช้ได้เกือบทุกตัวมั้งอันนี้ก็พูดเวอร์ไป เอาเป็นว่าตัวละคร damage หลักๆ damage เวอร์ๆมันมีในนี้เยอะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวของโอ้โหกราฟิกไม่โหลด อ่ะไม่ว่าจะเป็นตัวของคุณมากิมะ ตัวของมากิใช่ปะไม่รู้ <laughs> ตัวของเนี่ย ตัว จำชื่อไม่ได้อะตัวของริโมรุอย่างเงี้ย ตัวของ ตัวของบอมเดวิลตัวคุรุมิ ตัวไอดอลตัวพวกเนี้ยคือแบบตัวละคร damage หลักๆอะ แค่ 2 ตัวละครนี้ครับผมที่ แค่มีตัวสองตัวละครเนี้ยก็สบายละนี่ครับผม <laughs> แค่ 2 ตัวละครนี้ ก็สบายแล้วฮะในด่านนี้นะ บอกเลยว่า buff ได้แต่ถูกจังหวะมากๆฮะ นี่ครับผมก็จะเล่นเป็นทีมนี้นะครับ ก็คือทีมของอาคาเมะ อาคาเมะเป็น lead นะครับผมไอดอลเดนจิ แล้วก็ตัวของบัตควีนนะผม แล้วก็ตัวของคิวทากะ แล้วก็ซอมบ้าโรส ซอมบ้าโรสนี่ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะฮะ เพราะว่าผมแค่เอามา nuke มอนเฉยๆนะครับผม ให้มันจบไวขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่า nuke ได้หรือไม่ได้ แต่แค่ตัวของอาคาเมะกับตัวของซอมบ้าโรสก็ขออภัยผม แค่ตัวของอาคาเมะกับบัตควีนก็ผ่านด่านได้แบบชิวๆแล้วอะ ส่วนอาคาเมะหาจากไหน อาคาเมะหาได้จากตู้นะครับผม ตู้แลกเหรียญเลยเนาะ นี่ฮะ ตู้ shop ตรงนี้เลยครับผม แลกตรงนี้เลยนะ นี่ผมมาตรง shop แล้วก็ มาที่คำว่า token exchange นะฮะ ก็จะมีอาคาเมะให้แลกนะผมโดยใช้เหรียญพาร์ทเนาะ แล้วก็ตัวของซอมบ้าโรสนี่เหมือนจะหาไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันมาตัวของฮาโลวีนนะฮะ ถ้าใครอย่างที่บอกไปว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นตัวอื่นแทนได้ผมไม่ได้จำเป็นช่องสุดท้ายเนี่ย ส่วนตัวของบัตควีนไม่รู้ว่าตัวนี้หาได้หรือเปล่า ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะ Secret Dimension มีด่านใหม่มาด้วย นี่ครับผม บัตควีนยังหาได้นะผมจากด่านของ Shadow Realm นะฮะ ก็คือใช้กุญแจในการลงเพื่อสุ่มหาบัตรควีนนะครับผมโอกาสออก 5% เนาะกุญแจหาจากไหน กุญแจหาได้จากด่าน Shadow เลยนะฮะ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ว่าเขาจะย้ายหรือยังในด่านของ Shadow นะฮะ นี่ครับผมเห็นไหมกุญแจโอกาส drop อยู่ที่ 20% นะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค เราก็ไปดูในเกมดูดีกว่านะครับ ซึ่งโหมดที่เราจะมาเล่นเนี่ยก็คือโหมด Master เลยนะครับ บอกเลยว่า Master ก็ไม่ได้ยากอะไรมาก แต่เหมือนมันปรับให้ ตัว ฟาร์มของเราอ่ะมันใช้อาหารด้วยนะครับผม ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะ Master นะครับผมคลิกซ้ำๆ Master Create แล้วก็ Quick Start เริ่มมา wave แรกมอนบินจะออกมาเลยนะ ตรงนี้เนี่ยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องระวังระวังไว้ด้วยนะ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเซตที่เรามาเราใช้เป็นบัตรควีนตั้งแต่บัตรควีนปรับให้เป็นตัวฮิวมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ใช้ง่ายขึ้นเยอะมากๆแล้วด่านนี้เนี่ยทุกคนดูด่านนะฮะ มันค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยครับผมจุดมอนออกคือตรงนี้ฮะทุกคนดูจุดมอนออกคือตรงนี้แล้วมันมีตรงโค้งเนี่ย2โค้งครับผม แค่นี้สบายเลยฮะเริ่มมาเราก็จะวางบัตรควีนนะผมไว้ประมาณแถวๆนี้เนาะอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็วางตัวของไอดอลไปเลยนะฮะ แบบนี้หลังจากนั้นก็กด auto skill แล้วก็กด skill ไปแล้วกด ready ได้เลยครับผมทีนี้เราก็รอเงิน เอาวางเดนจิฮะ วางเดนจิไปเลยครับผมเริ่มมามอนฮิลมอนบินจะมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีมอนบินไว้ด้วยนะ แบบถ้าเกิดว่าใครที่จะแบบไม่มีตัวของบัตรควีนแล้วจะมาลองลงอ่ะต้องหามอนฮิลมาตั้งแต่ wave แรกนะฮะ แนะนำเป็นดาคิก็ได้ครับผมเห็นไหมมีดาคิด้วยอ่ะที่มัน buff ตัวของฟลาเวอร์ ดาคิก็ใช้ได้นะฮะ ตัวนี้พอผมอัพตัวของเดนจิตันไป2ตัวใช่ไหมผมจะวางอาคาเมะไปด้วยอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็จะอัพบัตรควีนนะผมสัก1ขั้นแล้วก็ซื้ออาหารไว้ด้วยนะฮะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินนะผมยังไงท้ายเกมเงินเราจะเหลือๆมากๆเลยโอเคทีนี้ผมก็จะมาอัพไอดอลต่อนะฮะประมาณ7ขั้นพอครับผม ผมลืมให้กินอาหารเกือบไปละ แบบนี้ประมาณ7ขั้นก็พอนะครับในช่วงเริ่มต้นนะ แบบนี้ครับผมแล้วก็เงินที่เหลือเอามาอัพตัวของบัตรควีนฮะให้มันตี AOE นะครับผมเป็นอัพเกรด4เนาะ ก็จะสบายแล้วครับผมแบบนี้เลย แค่นี้ฮะเราก็ซื้ออาหารทีละ50 50ไปได้เลยแล้วก็เอามาอัพไอดอลต่อจนเต็มเลยนะครับผม สบายมาก เริ่มมา วางแบบผมแล้วก็อัพเดนจิให้ตัน2ตัวแล้วก็วางบัตรควีนอัพไอดอลอย่างเงี้ยทำตามคลิปไปเผื่อใครบางคนฟังไม่ทัน ทำตามคลิปได้เลยนะครับผมอาจจะ slow คลิปไปหน่อยอะไรแบบนี้ก็ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันต้องแบบผมเล่นไปด้วยแล้วผมอาจจะแบบไม่ได้ ทำสอนลงนานเกินก็เลยทำให้แบบสมองอาจจะประมวลผลช้านิดนึงนะฮะตัวนี้เนี่ยพอเราวางที่อากาศได้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ให้มาเรามาอัพอาคาเมะเลยนะครับผม รอ buff ลดเงินก่อนนะแล้วก็อัพไปเลยแบบนี้ นี่ฮะ อัพอาคาเมะยาวๆไปเลยผมไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินนะอย่างที่ผมบอกไปว่าเงินเราจะเหลือๆฮะ แค่นี้ผมชิวๆ เป็น master ที่ง่ายมากๆเดี๋ยวผมรอมันลดเงินอีกรอบนึงก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้แล้วก็ที่เหลือเอามาอัพบัตรควีนฮะ บัตรควีนบัตรควีน 17,000 8,000ปึ๊บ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 แบบนี้ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดมันอัพบัตรควีนไม่ตันไม่เป็นไรนะฮะ เราจะ เอามาอัพเราจะวางตัวของไอตัวนี้ครับผมซอมบ้าโรสไปแล้วก็อัพให้ตันเลยนะเพราะว่าผมจะเอา skill กดของซอมบ้าโรสนะฮะ เอามาไว้เคลียร์บอสเนาะทีนี้ก็เงินที่เหลือน่าจะพอ wave 10อยู่มั้ง แบบนี้ผมกด buff ของบัตรควีนไป อาคาเมะเต็มยังโอเคก็บัก buff ไปครับผม นี่ก็รอบอสออกมาเลยฮะ รอกดแรกนล็อกเลย ชิวครับผมง่ายมากอะ บอสออกมาปุ๊บบอสเลือด 1.5B กว่าๆนิดๆเองนี่ผมแล้วก็กดเล่นล็อกไปก็ปล่อยมันตีไปผมแปะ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 จบเรียบร้อยฮะ เสร็จสิ้นนะผม2นาที39วิ เป็นไงล่ะไวมากๆอ่ะ แคปไว้ก่อนนะผม ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวของด่าน Dessert Witch ที่โคตรจะง่ายนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม